TOYOTA YARIS ค่ะ หนึ่งจุดสอง G ตัวท็อปสุดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาจับต้องได้จริงๆ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเพียงไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามหรือติดต่อนุ้ยได้เบอร์สายด่วนเบอร์ตรงเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝากน้องฟ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ